ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับวันนี้ทีมงานของสวนดุสิตนะครับจะมาแนะนำการทำน้ำหมักจากหน่อกล้วยนะครับ อ่าอุปกรณ์นะครับอันนี้คือหน่อกล้วยนะเราตัดมานะครับสำคัญคือหน่อกล้วยเนี่ย จะต้องมีรากมาด้วยแล้วก็มีดินมาด้วยนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมาล้อมรอบบริเวณรากกับดินนะฮะเอามาด้วยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่อไปก็คือน้ำหมักครับขอโทษ
หยิบมาหยิบหยิบเลยหยิบหยิบมาโชว์หยิบมาโชว์หยิบมาโชว์อ่าอะไรหยิบมาโชว์หยิบมาโชว์อ่า
หยิบไปไหมอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คือกากน้ำตาลกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลนะครับแล้วก็มีนั่นเลยครับ
เอาหยิบมาหยิบมาให้กล้องดูหยิบมาให้กล้องดู
เรามี ยาคูนะฮะมียาคูนะครับมียาคูนะ ส่วนผสมนะครับเรามียาคูนะครับมียาคู
ตั้งเนี่ย
นะครับยาคู นะฮะซึ่งมีแบคทีเรียไอ้ขอโทษมีจุลินทรีย์อยู่เยอะมากนะครับแล้วก็มีลูกแป้งครับลูกแป้งนะครับที่แป้งทำข้าวหมากนะครับก็จะใช้เป็นส่วนผสมนะครับหน้าที่ของจุลินทรีย์ครับหน้าที่ของจุลินทรีย์ก็คือ ย่อยนะฮะย่อย ย่อยอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับเราก็จะมาเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ให้มันเยอะขึ้นนะครับโดยการทำน้ำหมักนะครับเริ่มเลยนะครับ
อ้าวมีอะไรบ้างกระบวนการว่าไปเลย
อันแรกเลยนะครับเราเอาหน่อกล้วยมาแล้วนะครับหน่อกล้วยมาหลังจากนั้นสับหน่อกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆ
กระป๋องนี้ต้องใช้กี่ลิตรนะแล้วก็ใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะที่จะใส่ลงไป
เอ่อสัดส่วนนะครับเดี๋ยวเราดูปริมาณของ ของหน่อกล้วยนะครับหน่อกล้วยสับละเอียดแล้วก็ สับสับอาจจะต้องละเอียดขึ้นอีกหน่อยอาจารย์
ครับครับ
ครับครับ ตรงตรงหน่อกล้วยนะ เออ ถามเลยไหมฮะ
ปริมาณเยอะมากแค่ไหนครับหรือว่ายังไงครับท่าน
เออปริมาณหน่อกล้วยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยเรามีสูตรหนึ่งต่อหนึ่งเลยดื้อๆเลยนะครับหน่อกล้วยหนึ่งกิโลก็จะใช้ จะใช้น้ำไอเอ่อกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลหนึ่งกิโลเหมือนกันนะครับแต่แต่แล้วแต่นะอันนี้ไม่ได้ตายตัวบางที่อาจจะเป็นสามต่อหนึ่งก็ได้นะครับเราอาจจะใช้ หน่อกล้วยที่เยอะขึ้นก็ได้แล้วก็ใส่กากน้ำตาลสัดส่วนลดลงมาอันนี้ขึ้นขึ้นแต่ละท้องที่เลยนะฮะไม่ได้จำกัด
รากกล้วยจะไม่ต้องล้างไหมครับรากกล้วย
ไม่ไม่ต้องล้างครับไม่ต้องล้างแต่ได้ครับแต่สับละเอียดหน่อยรากกล้วยเนี่ยมันคือที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่มันจะมาล้อมรอบรากกล้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องล้างแต่เขย่าเอาดินออกหน่อย
ก็ไม่ต้องล้าง ครับ
นะครับหน้าที่ของของจุลินทรีย์เนี่ยมันย่อย มันย่อยอินทรีย์วัตถุแต่ในดินเนี่ยมันมีทั้งอินทรีย์วัตถุและอนินทรีย์วัตถุนะครับ แล้ว เวลาเราเก็บนะจำเป็นต้องเก็บอาจารย์แจมพงครับจำเป็นต้องเก็บตอนเช้าไหมฮะ
เออเขาบอกว่านะครับที่ฟังเขาบอกว่าเก็บตอนเช้าเนี่ยก็จะดีนะครับผมเข้าใจว่าชาวบ้านนะตอนเช้ามันไม่ร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะครับแล้วก็เออแต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะงานโยธาอย่างเงี้ยทำตอนเช้าเช้ามันก็ไม่ร้อนเช้าหรือเย็นความจริง จะบอกว่าเก็บเช้าก็ได้เที่ยงก็ได้ไม่ต่างกันนะฮะอุณหภูมิไม่ได้ทำให้จุลินทรีย์มันตายหรือโตนะครับอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ที่เมืองไทยไม่ได้มีผลทำให้จุลินทรีย์โตเร็วหรือตายเร็วนะครับมันเป็นจุลินทรีย์เมืองร้อนอยู่แล้วครับ
ครับผม อ่าเมื่อสับได้แล้วนะครับเราก็จะเอามันใส่ลงไปในถังถังนี้เป็นถังอะไรก็ได้นะครับถังเก่าอันนี้ก็ได้นะครับ
ถังเปล่านะครับถังเปล่า
ครับถังเปล่าครับจุลินทรีย์นี่มีกี่ประเภทครับอาจารย์หยาพงครับ
ครับในการหมักเนี่ยนะฮะมันก็จะมีอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มที่ใช้ออกซิเจนกับกลุ่มกลุ่มที่ไม่ใช้ออกซิเจน กลุ่มที่ใช้ออกซิเจนมันจะอยู่ผิวดินนะครับกลุ่มที่ไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยออกซิเจนลงไปไม่ถึงมันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ
เขาจะต้องคลุกนะครับจะต้องคลุกเพราะว่าเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยมันเฉลี่ยเฉลี่ยไป แล้วก็ให้จุลินทรีย์เนี่ย
ใส่หมดเลยครับ
มันกระจายกระจายกันโตไปนะครับไม่อย่างนั้นก็จะข้างบนก็จะเป็นเด่นพวกใช้ออกซิเจนข้างล่างก็จะเด่นพวกไม่ใช้ออกซิเจนซึ่งปุ๋ยมันจะไม่สมดุลไม่มีคุณสมบัติตลอดทั้งเนื้อปุ๋ยครับ
ใส่ ใส่หมดเลย ครับ วันนี้วันนี้เราจะทำจุลินทรีย์แบบใช้ เราจะหมักน้ำหมักนะครับโดยใช้จุลินทรีย์แบบใช้ออกซิเจนนะครับดังนั้นเเราก็จะต้องมีการเปิดให้ออกซิเจนมัน ลงไปผสมด้วยนะครับมีการกวนเป็นระยะระยะนะครับหลังนั้นช่วยเทหน่อยครับสักอันนี้ปริมาณเยอะไหม อันนี้อาจจะยังไม่เยอะพออันนี้
เอาต้องเพิ่มเอาเพิ่มไหมเพิ่มเพิ่มมาเพิ่มมาจะดีไหม
เพิ่มไหม
จะได้ อ่ะ
กล้วยไป
โตลากใช่ไหมนี่เหรอ
เอาเอาเอาไว้เถอะจริงใช้อย่างนี้ก็แต่เขาไม่ ไม่ใช้ใบกล้วยครับ
ครับ
ใช้ได้ไหมครับ
ครับความจริงนะครับสามารถใช้ได้หมดทุกๆส่วนนะครับต้นกล้วยทั้งต้นมันก็คือสารอินทรีย์นั่นเองแล้วก็เป็นสารอินทรีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่ฝรั่งเขาบอก macromolecule หรือโมเลกุลใหญ่ๆนะครับ โมเลกุลใหญ่ๆจะถูกจุลินทรีย์เปลี่ยนให้เป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับและโมเลกุลอีกกลุ่มหนึ่งก็มาเปลี่ยนให้เป็นธาตุเล็กๆสารประกอบเล็กๆซึ่งพืชนำไปใช้ได้นะครับ
พืชไม่ได้นำจุลินทรีย์ไปใช้นะครับแต่จุลินทรีย์สร้างสารที่พืชนำไปใช้ได้ถูกไหมครับ
ใช่จุลินทรีย์ย่อยไอ้พวกโมเลกุลใหญ่ๆเช่นเช่นเซลลูโลสในใบเนี่ยในรากในหน่อเนี่ย
อ่า
ให้ไปเป็นพวกโมโนแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวน้ำตาลโมเลกุลคู่เขาจะใช้ได้จุลินทรีย์จะนำเข้าเซลล์ไปใช้ ในการเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนได้
ครับ
ไม่ได้มีจุลินทรีย์แค่ชนิดเดียวที่ทำงานในระบบการหมักปุ๋ยของเรานะครับมีหลายกลุ่มทั้งกลุ่มใช้ออกซิเจนกลุ่มไม่ใช้ออกซิเจนกลุ่มย่อยเซลลูโลสได้กลุ่มที่ย่อย ไดแซคคาไรด์ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยนี่คือการทำงานของจุลินทรีย์หลากหลายชนิดร่วมกันครับ
ครับ ครับเราก็เลยมีจุลินทรีย์ที่อยู่ในเราเราสาธิตดูว่าเรามีทั้งอยู่ใน ยาคูด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในแป้งข้าวหมากด้วยนะครับเราก็จะเอามาผสมกันหมดเลยหน้าที่ของมันคือย่อยอินทรีย์วัตถุครับย่อยอินทรีย์วัตถุเอ่อประโยชน์มันจะไปทำอะไรได้บ้างครับ
ประโยชน์ของปุ๋ยนี่ใช่ไหมครับ
ครับของของจุนน้ำหมักเนี่ยครับ
ครับผมครับผมเอาไปเป็นหัวเชื้อในการเพิ่มประสิทธิภาพของดินครับ ดินเนี่ยมีจุลินทรีย์อยู่เยอะแยะอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ใช่จุลินทรีย์ที่ช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ พืชโตเร็ว แต่จากการที่ชาวบ้านทำมาเยอะงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นพบว่าการใช้ อี เอ็ม การใช้แลคโตบาซิลลัส การใช้ยีสต์ร่วมกันจะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วเชื้อเหล่านี้ พอไปลงดินแล้วเขาก็จะแพร่พันธุ์เพิ่มจำนวน และปรับสภาพของดินให้มันดีดีขึ้นไป พืชก็จะโตเร็ว งอกงาม ทั้ง N ทั้ง P และ K ก็จะมาโดยธรรมชาติครับ
ครับจะทำให้รากพืชเนี่ยชอนชัยไปได้มากขึ้นแล้วก็จะมีความแข็งแรงของต้นพืชด้วยนะครับเพราะมันจะไปหาพวกสารอาหารต่างๆที่จุลินทรีย์เนี่ยสร้างขึ้นสร้างขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราจะเติม
โมลา
โมลาดนะครับหรือกากน้ำตาลทำไมต้องเป็นกากน้ำตาลครับ
กากน้ำตาลเนี่ยเป็นโมเลกุลที่จุลินทรีย์เขาใช้ได้เร็วครับ ถ้ากรณีของเซลลูโลสนะครับ บางกลุ่มใช้ได้ แต่ใช้ได้ช้าเพราะมันต้องย่อยให้ไปเป็นน้ำตาลขนาดเล็กๆก่อน ขณะที่กากน้ำตาลเนี่ยมันมีรสหวานใช่ไหมครับ เป็นผลผลิตมาจากการผลิตน้ำตาล มีสิ่งที่เป็นน้ำตาลที่มีโมเลกุลขนาดเล็กๆ จุลินทรีย์ใช้ได้เร็ว โตได้เร็ว ก็เหมือนกับเป็นทางลัดในการที่จะให้อาหารกับเขาครับ
ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ตอนนี้ใช้โมลาเท่าไหร่ฮะ
ครับตอนนี้เราก็จะใช้อยู่ที่สักหนึ่งลิตรก็คือสองแก้วนะครับกับพืชที่เราใส่ไปอยู่ประมาณสักสามโล
แก้ว
แก้ว
นะครับ
โดยประมาณนะครับ
ธรรมดาเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็อยู่ประมาณแก้วหนึ่งประมาณครึ่งลิตรนะฮะเราก็ใช้สองแก้วนะครับ
อืม
เทเลยนะ
ให้ดูก่อนให้ดูเลยเทเลย
เทเลยอ่า
นี่ครับ
นี่ก็ข้นมากเลยนะครับก็มีหลายประเภทอยู่อันนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเกษตรภัณฑ์ทั่วๆไปนะครับ
แก้วมีแก้วใส่แก้ว
ใส่อีกใส่เลยครับ
เฮ้ยแค่นี้ใส่ได้แล้วนะ
เอา เออนั่นน่ะนะ
อันนี้ตักได้ไหม เพราะอันนี้ต้องคนอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เราต้องเติมน้ำเข้าไปไหมครับ
เติมครับเติม เดี๋ยวหลังจากเราใส่นี่ปุ๊บนะเราก็จะเติมน้ำเนี่ยเติมแค่ไหนดีเติมน้ำให้ท่วมนะครับให้ท่วมเอ่อ น้ำมีเพื่ออะไรครับทำไมต้องใส่น้ำ
ครับคือจุลินทรีย์นะครับ นะเขาก็เหมือนพวกเราเราต้องการน้ำเราต้องการออกซิเจน พวกเขาต้องการน้ำต้องการออกซิเจนแต่เขาพิเศษหน่อยถ้าไม่มีออกซิเจนเขาก็โตได้แต่ผลผลิตมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อย่างหนึ่งที่ต้องการนะครับคือน้ำในการหายใจระดับเซลล์ของเขาเพราะฉะนั้น ตามอัตราส่วนที่มีการวิจัยมาแล้วเนี่ย
น้ำจะเป็นแบบนี้
มันทำให้ข้อหนึ่ง เอ่อเมตาบอลิซึมสามารถเกิดได้ดี ข้อสองนะครับเขาเรียกว่าการหมักแบบอาหารเหลว ชื่อก็บอกอยู่แล้วต้องอยู่ในสภาวะเหลว สภาวะเหลวทำให้กวนง่าย สภาวะเหลวทำให้จุลินทรีย์เพิ่มจำนวนได้
ครับ
แห้งไปแบคทีเรียไม่โตครับ แห้งไปจะกลายเป็นเชื้อรา เพราะฉะนั้นต้องเติมน้ำนะครับ
ครับ
เออในที่นี้เนี่ยใช้ประมาณประมาณเอาก็ได้ วัสดุที่ใช้ตวงเนี่ยใช้ช้อนตักดีกว่านะครับ บังเอิญตอนนี้เราไม่พร้อมกะกะเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำลิ้นเอาน้ำหล่อก็ได้ฮะ แล้วก็จะได้ตามปริมาตรเครื่องฤทธิ์ที่กำหนดนะครับ
หอมนะครับเนี่ยกากน้ำตาลอันนี้หอมเลย
อาจารย์ครับถามต้องยกน้ำครับ
ของแท้ต้องหนืดครับน้ำตาลของแท้ต้องหนืด
ถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลเนี่ยเราใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้ไหมครับ
ดีมากครับ ได้ครับแต่เปลือง กากน้ำตาลมีสิ่งที่เรียกว่าซูโครสกลูโคสฟรุกโตส น้ำตาลทรายแดงก็เหมือนกันครับทำนองเดียวกันมีสิ่งที่เรียกว่าซูโครสซึ่งประกอบด้วยกลูโคสและฟรุกโตสนะครับ ส่วนประกอบเหมือนกันเป๊ะ แต่อันนี้มันถูกมันเป็นของเหลือใช้มาจากการผลิตโรงงานน้ำตาล
ทางโอ๊ตมีแก้วหนึ่งเอาตัก
แต่น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวเนี่ยแพงกิโลละตั้งหลายตังค์นะครับ จุดประสงค์คือเพิ่ม
อันนี้กี่กระป๋องหรือว่าเทไป
แหล่งพลังงาน ทางลัดให้แก่เขา ถ้าเป็นแป้งเป็นเซลลูโลสเขาใช้เวลานานกว่าเขาจะเอามาย่อยสลายหรือเติบโตได้ แต่เป็นกากน้ำตาลมันเร็วกว่า เป็นน้ำตาลทรายแดงเร็วเหมือนกัน แต่ว่า
แพงครับ
แพงครับ
ครับ
ซึ่งงี้เราก็ใช้พวกวัตถุดิบที่เรามีอยู่ได้ไหมครับอย่างเช่นพวกน้ำผลไม้อย่างเช่นบ้านผมปลูกผลไม้เยอะมากแล้วมันราคาถูกล้นตลาดอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือ
ครับ
แน่นอนครับ
ผลไม้ตกเกรดก็ได้ใช่ไหมครับที่มีรสหวาน
ได้ครับ แน่นอนครับฟรุกโตสใช้ได้หมดครับฟรุกโตสใช้ได้หมดนะฮะ
อือฮึ
สามารถเอ่อหรือซูโครสใช้ได้หมดครับ สามารถที่จะเอามาเป็นแหล่งพลังงานให้กับจุลินทรีย์ของเรานะครับ ในที่นี้จุลินทรีย์ร้อยพ่อพันแม่ครับ อยู่ข้างในของเหลวก็เยอะแยะไปหมด
อ่า
อยู่กับบรรยากาศก็เยอะแยะไปหมด เราทำในระบบเปิด ตอนนี้มีจุลินทรีย์หรือสปอร์หรืออะไรตกลงไปเยอะแยะ การหมักเขาเรียกว่า mix culture mix ที่แปลว่าผสมนะครับ culture ก็คือกลุ่มของจุลินทรีย์นะครับ อย่าแปลว่าวัฒนธรรมนะครับในที่นี้
<laughs> ครับผม
mix culture ก็คือรวมกันหลากหลายร้อยพ่อพันแม่
ครับ
แน่นอนจุลินทรีย์ทุกชนิดใช้น้ำตาลจากน้ำผลไม้หรือผลไม้ได้ครับ
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับในเมื่อเราใส่น้ำไปได้ให้มันท่วมนะครับท่วมหลังจากนั้นเราจะเติมลองดูเราจะเติมจุลินทรีย์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับเราจะเติมยาคูนะครับอัตราส่วนสองขวดก็พอจริงขวดเดียวก็เหลือแล้วนะครับเพิ่มไปเลยไม่เป็นไร
อาจารย์ครับถามอีกอย่างครับผมสงสัยครับคือในอากาศเนี่ยมันมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและจุลินทรีย์ที่ไม่ดีแล้วเรามั่นใจได้ยังไงว่าในถังที่เราหมักเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ครับ
ครับ ถึงจุดหนึ่งนะครับ ถึงจุดหนึ่งเนี่ย พอเอาไปใช้เนี่ยมันเป็นการใช้ภายนอกร่างกายนะครับ ผมเคยได้ยินว่ามีชาวบ้านเนี่ย เขาเอา อี เอ็ม เนี่ยไปสระผม ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ใช้ไม่ได้เด็ดขาดครับ เราใช้ข้างนอก เราใช้กับสวน เราใช้กับระบบเปิดมีลมโปร่งนะครับ ตามไร่ตามท้องไร่ท้องนาพื้นร่องสวนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ มีจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ แต่เราไม่ได้ตักมันขึ้นมากินนี่ครับ มันอยู่กับดินนะครับ มันอยู่ห่างๆมีและแต่บางส่วนก็ไม่มีโทษครับ
หอมครับ
มีทั้ง friendly bacteria แล้วก็แบคทีเรียที่เป็นพิษนะครับ โตอยู่ด้วยกันนะครับ เราไม่ได้เราจะไม่ได้เอามาจำแนกหรือ classify ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ชาวบ้านเขา learning by doing หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพบแล้วว่าเอามาใช้ได้ไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่ไม่ใช่เอามาสระผม ไม่ใช่เอามากินนะครับ
ครับ ครับ อันนี้เราใส่
เออไม่เป็นโทษครับ
ใส่ยาคูไปแล้วนะครับ ใส่ยาคูไปแล้วนะครับเอ่อเราจะเพิ่มความหลากหลายทางจุลชีพเพิ่มไปอีกนะครับ เราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวหมากผสมไปด้วยนะครับนะครับ อันนี้เอาสัก
ซื้อ หาซื้อยากไหมฮะ
เอ่อตามต่างจังหวัดหรือตามชนบทน่าจะมีเยอะกว่าในเซเว่นก็มีนะครับ
อืมใช้ได้เหมือนกันหมดใช้ได้เหมือนกันหมด
นะใช้ข้าวหมาก
อย่างนั้นแสดงว่าการใส่น้ำ ยาคูใส่แป้งข้าวหมากแล้วก็ใส่หน่อกล้วยเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้มันมีมากขึ้นกว่า
ครับเป็น
จุลินทรีย์ที่ไม่ดีใช่ไหมครับ
เพิ่มความหลากหลาย
เป็นสารตั้งต้นนะฮะตั้งต้นว่ามันโอ้มันมีจุลินทรีย์เยอะแยะเลยนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะเพิ่มปริมาณมัน
ครับ
ให้มันอยู่ในน้ำหมักซึ่งมันจะมีความเข้มข้นมากนะครับเวลาเรานำไปใช้เราก็ทำไปเจือจางนะฮะแล้วก็ใช้ได้หลากหลายเดี๋ยวเราคุยเรื่องการนำไปใช้อีกทีหนึ่งประโยชน์ของมันใส่เลยครับ
เท่าไหร่ครับ
เอ่อ อันนี้ประมาณการเอาก็ได้ครับ
ครับเท่านี้เนาะเท่านี้
บีบลงไปเลยครับ
จะใช้สองลูกนะครับ
จะใช้สองลูกครับใช้สองลูก
อ่าเท่านี้ประมาณสองลูกเนาะโอเคครับ
นะครับ
เรา ต้องขยำใช่ไหม
นี่ฮะบีบีขยำขยำเงี้ยนะ
พี่ขยำให้มันละเอียดเนาะ
ในลูกแป้งนี่มีจุลินทรีย์ประเภทไหนครับ เรามันมีบทบาทยังไงบ้างอะ
ครับก็เป็นยีสต์ครับ ยีสต์เขาสามารถใช้น้ำตาลนะครับ เขาหมักทั้งแบบใช้อากาศก็ได้หรือไม่ใช้อากาศก็ได้ ถ้าใช้อากาศเขาก็จะผลิตคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเหมือนกับเซลล์ของเรา เหมือนกับสัตว์ทั่วๆไป แต่ถ้าอากาศไม่พอเขาจะผลิตเอทานอลขึ้นมาเหมือนกับที่ผลิตเอทานอลในไปดื่มเหล้าหรือว่าเอทานอลไปเติมน้ำมันเบนซินนะครับ ในที่นี้ยีสต์ช่วยในการช่วยในการปรับสภาพนะครับ แล้วก็ช่วยในการย่อยสิ่งที่อยู่ในกลุ่มน้ำตาล ให้มีโมเลกุลเล็กไปอีก เอาไปใช้ได้ง่ายอีก น้ำตาลมีคาร์บอนหกตัวครับ แต่เอทานอลมีคาร์บอนแค่สองอะตอม เพราะฉะนั้น ยิ่งเล็กยิ่งใช้ง่ายจำไว้ครับ พืชจะใช้สิ่งที่อยู่ในรูปไอออน และโมเลกุลมีโมเลกุลขนาดเล็กๆ ยีสต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยย่อยโมเลกุลของสารอาหาร ให้มันเล็กแล้วพืชใช้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปรับระดับ พี เอช ให้เหมาะสมครับ เป็นการเรียนรู้ที่เรียกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ ชาวบ้านค้นพบโดยการเรียนรู้จากประสบการณ์ แต่ระยะหลังมีงานวิจัยที่รองรับและหาเหตุผลได้แล้วครับ
ครับผมครับจากนั้นเนี่ยนะเราก็กวนให้มันผสมกันนะครับก็ให้มันคละกันทั่วๆไปนะครับแล้วเราจะทำการปิดครับปิดนะฮะปิด
น้ำพอยังไงเนี่ย
น้ำพอแล้วครับท่วมแค่นี้ก็เพียงพอนะครับเราจะปิดไว้นะฮะโดยใช้ฝาปิดปกติเนี่ยแล้วนะครับเราอาจจะต้องมากวน
ครับ
เอาเป็นทุกวันเลยได้ไหมครับฝากที่นี่เลย
ได้
กวนให้มัน เอ่อจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนข้างบนลงไปข้างล่างนะครับวันละครั้ง ก็เปิดกวนไปเรื่อยๆนะครับ
ปิด
ก็จะใช้เวลาทั้งหมดนะครับใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่สักสองอาทิตย์นะครับ เราก็สามารถจะนำมันไปใช้งานได้โดยเอาไปใช้รด บริเวณโคนกล้วยบริเวณพืชผักทั่วๆไปได้หมดเลยนะครับในการใช้เราใช้อัตราส่วนนะครับก็ หนึ่งต่อยี่สิบเลยนะครับเอามันมาหนึ่งลิตรผสมน้ำยี่สิบลิตรเลยแล้วก็ราดไปทั่วหรือเราจะใช้ในการพ่นไปที่ใบก็ได้นะครับพ่นไปที่ใบก็ได้คุณสมบัติของมันเนี่ยก็ช่วยในการ กำจัดหรือป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยมันป้องกันเชื้อโรคไงครับอาจารย์ครับ
ความจริงเขาไม่ได้ป้องกันว่าไปฆ่าเชื้อโรคอื่นให้ตายนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะปรับสภาพแวดล้อมให้อยู่ในสิ่งที่เขารัก บังเอิญสภาพแวดล้อมมันสิ่งที่เขารักเขาชอบ เขาก็โตได้ดี เขาเรียกว่า dominate species dominate ที่แปลว่าเด่นนะครับ species คือสิ่งมีชีวิต พอเขาเป็นสิ่งมีชีวิต dominate แล้วเนี่ย จุลินทรีย์อื่นๆ มันก็ไม่โตหรือโตได้ยาก สิ่งที่จะเป็นโรคพืชเช่นเชื้อรานะครับ หรือแบคทีเรียอื่น มันก็จะเกิดน้อย โอกาสที่พืชจะเกิด โรคก็จะน้อยลงไปนะครับ
ครับ
แต่เขาไม่ได้ฆ่าจุลินทรีย์ตัวอื่น แต่เขาโตจนจุลินทรีย์อื่นๆ มันไม่สามารถที่จะ
แข่งขันได้
โตเออแข่งขันได้โตได้นะครับ
โตได้เออ ครับ
ก็เหมือนเวลาเรา
ครับ
สร้างความเด่น
สู้รบปรบมือกัน
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทีมเราเยอะกว่า
ทีมเราเยอะกว่า
อ่าก็
อัน
ใช่ครับ
ป้องกันให้พวกนั้นไม่ให้โตครับ
นี้ อันนี้คือ สูตรปุ๋ยน้ำแบบเข้มข้น
ครับ
อัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ ครับ
แล้วเราจะนำไปเก็บไว้ที่กลางแจ้งหรือว่าที่ในร่มหรือที่ยังไงดีครับ
เก็บไว้ในที่ร่มนะครับอย่าไปโดนแดดมากนะครับเพราะมันร้อนเกินไปมันก็ไม่เหมาะ ต่อการดำรงชีวิตของมันแค่นั้นเองนะครับเก็บไว้ที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับก็ก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ต้องเปิดกวน ผมเสนอว่ากวนทุกวันนะครับกวนทุกวันเพื่อเพิ่มให้มันกระจายตัวทั่วถึงนะครับ
ครับอาจารย์ครับ อันนี้เราต้องหมักทิ้งไว้กี่วันถึงจะเอาไปใช้งานได้ครับ
เอ่อสัก สองอาทิตย์ละกันนะครับสองอาทิตย์ละกันอาจจะสิบถึงสิบสองวันก็ได้นะครับเอาสองอาทิตย์ง่ายๆจะได้ไม่ลืมนะฮะหลังนั้นก็ ตักมันออกมาเลยตักมาเลยอันไหนไม่ใช้ก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ
เราเราจะทราบได้ยังไงครับว่าน้ำหมักเราใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นหมักหมักไปแล้วมันมีเกิดการเสียไหมอะไรเงี้ย
เอ่อมีการเสียไหมครับ
ครับโดยโดยทั่วไปนะฮะตามอัตราส่วนเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่มีงานวิจัยรองรับแล้ว แล้วก็ชาวบ้านทำกันมาแล้วเออสองสัปดาห์เนี่ยยังไม่เสียหรอกครับ เสียเนี่ยดูง่ายๆเลยคือกลิ่นมันจะแรงนะครับ กลิ่นมันจะแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลิ่นไม่แรงจนน่ารังเกียจเนี่ยยังไม่เสียหรอกครับ อย่างที่บอกว่าเชื้อเนี่ยมันร้อยพ่อพันแม่ ถึงจุดหนึ่งเขาจะมีสมดุลของเขาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันเนี่ยสมดุลของเขาเนี่ย เขาเติบโตถึงอยู่ในช่วงที่คงที่ก็คือช่วงที่เพิ่มช่วงที่มีปริมาณคงที่ เราจะเอาช่วงที่เขามีปริมาณคงที่แล้วก็เยอะที่สุดยังไม่เคยยังไม่ทันตายเนี่ยเอามาใช้โอกาสที่จะเสียน้อยครับ แต่ถ้าปิดไว้นานๆเลยนะครับ แล้วถึงช่วงที่เขา dead phase แล้วเนี่ยปริมาณลดลงแล้วเนี่ย หรือช้าไปกว่านั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดสารอื่นๆ เช่นมีเทนนะครับ หรือก๊าซไข่เน่าหรืออะไรเนี่ยมันจะเยอะ และมันจะเยอะจนมันเสียไม่น่าใช้นะครับ กลิ่นก็ไม่พึงประสงค์
คือสิ่งทิ้งมันมันมันก็ไม่เชิงจะเสียมันมันก็มันยังใช้ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเททิ้งนะฮะถึงมันเลยเวลาไป เราก็ไปใช้เป็นเพื่อเพื่อเป็นวัตถุดิบอื่น ๆ เพื่อให้จุลินทรีย์ตัวอื่นมาย่อยต่อก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องทิ้งครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันเหม็นเน่าแล้วไปเททิ้งเลย ไม่เป็นไรครับเป็นรดน้ำต้นไม้ก็ได้เหมือนกันครับ
มันถ้าถ้ามันนักมันมีกลิ่นนี่แก้ไงครับ ใส่กากน้ำตาลเพิ่มเข้าไปใช่ไหมครับ
ถ้าถ้ากรณีเนี่ยถ้ามันจะเกิดกลิ่นเนี่ยประเด็นก็คือว่า
อ่า อาหารมันหมด
อาหารมันหมดอาหารมันหมดนะครับ ถ้าเราเพิ่มตอนแรกเนี่ยนะฮะที่เราใส่น้ำตาล
อาหารของจุลินทรีย์อาหารของจุลินทรีย์
อ่านะจุลินทรีย์เราใส่มันเกินไปอยู่แล้วนะครับ ที่เราบอกว่าเราใส่ไปสักลิตรหนึ่งเนี่ยเราถือว่าเพียงพอ นะครับ จากจากงานที่เราทำกันมาครับ
ถ้าเกิดว่าตวงน้ำอ่ะมันหนึ่งต่อยี่สิบลิตรอ่ะแล้วมันได้สิบขวด ยังไม่ผสมนะเข้มข้นเนี่ยมันหมดน้ำมันหมด แล้วกากมันยังอยู่เนี่ยเราจะทำต่อได้ไหมหรือว่าจะยังไง
ปริมาณเชื้อที่มันอยู่เนี่ยมันจะน้อยลงไหมหรือว่าเราสามารถที่ขยายเชื้อต่อได้ไหมครับ
อันนี้สารอาหารต่างๆมันก็หมดไปด้วย
อ่า
นะครับหมดไปด้วยผมว่าอันนี้นะครับเราสมควร ไปหมักหรือไปไปโปะไว้เป็นเป็นปุ๋ยแห้งไปเลยครับเป็นปุ๋ยหมักไปเลย
ทำเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยหมัก
แล้วก็เราก็สร้างใหม่ดีกว่า ไปเอาเชื้อที่มัน
สดสด
ใหม่ๆสดๆ firm ๆมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็หมักใหม่มันใช้เวลาไม่นานครับ
ครับก็แสดงว่านี้ไปทำเป็น
และ
ปุ๋ยหมัก
ขยะทำเป็น
เป็นปุ๋ยหมัก
เป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ไปเลยครับโปะตามต้นได้ด้วย
ปุ๋ยอินทรีย์ไปเลย
แล้วระยะการใช้เนี่ยต้องใช้หมดกี่วันครับหรือว่ามีไม่มีกำหนดครับ
ก็นั่นแหละครับ สิบ วัน สิบสี่ วันนะครับ คือถ้าเกิดนานไปกว่านั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ใช่สมดุลที่เคยใช้มาในอดีต
อืม
เอ่อจุลินทรีย์อาจจะน้อยลง อาจจะกลายไปเป็นสปอร์แห้งกรังนะครับ หรือจุลินทรีย์อาจจะตายตกตะกอนลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ระยะที่มีความเข้มข้นของจุลินทรีย์ดีที่สุดนะครับ ไม่ควรทิ้งไว้ นานจนเกินไป แล้วสิ่งที่เราอยากได้โมเลกุลขนาดเล็กๆ ดันกลายไปเป็นก๊าซซะหมด พอถึงเวลา ถ้าเป็นก๊าซคืออยู่ในสถานะเอ่อก๊าซซึ่งไปกับลมนะครับ ไม่ใช่อยู่ในโมเลกุลเล็กๆ ที่จะตกลงไปในดินและถูกน้ำพาลงไปข้างล่าง สองสัปดาห์น่าจะดีที่สุดนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่จำเป็นต้องทิ้งกลิ่นเหม็นไม่ใช่ทิ้งนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
โอเคครับ
ก็วันนี้เราก็สาธิตเรื่องการทำน้ำหมักนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูการเปลี่ยนแปลงที่เราไปใช้งานต่อไปว่ามันเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับ เราจะมีการทดสอบต่อระหว่างใช้กับไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาเชื้อมาให้ดูในโอกาสหน้าครับ อันนี้ทีมงานของเราทั้งหมดขอบคุณครับ
สวัสดีครับ